กราบสวัสดีครับมาพบกับผมมูลพ่ออีกแล้วนะครับผมโอเคเมื่อนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผม บ้านอ่า ประมาณแปดสิบกว่าตารางเมตรบ่รวมทางนอกนะครับ อ่าแล้วก็ มีหนึ่งห้องโถง สองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวโอเคไปเบิ่งกันเลย อันนี้กำลังฉาบด้านหลังนะครับกำลังทำการผสมปูนเลย Very good <laughs> โอ้โอเควิธีการฉาบนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะเข้ามาเบิ่งก่อนกันเลยกันเลย อันนี้สร้างไฟกำลังต่อไฟเลยนะครับผมบ่แม่นสร้างไฟหรอกผมนี่แหละนะครับ เดินท่อไว้ยามแลงว่างจากการฉาบนะครับผมโอเคมีห้องโถงห้องนี้นะครับผมโล่งโจ้ง เดินมานะครับผมดูตามผมนะครับเดินมาปุ๊บไปทางนี้ก่อนเนาะ ทางนี้นี่ก็จะเป็น ห้องนอนอ่า อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนตัวนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอนตัวนี้ไม่มีห้องน้ำโอเคถอยกลับคืนมามาห้องนอนตัวนี้ก่อน ย่างมากครับมาเขาป้าปุ๊บนะครับผม ห้องนี้จะเป็นสี่คูณสี่นะครับผมห้องนี้จะเป็นสี่คูณสี่เมตรนะครับผมเข้ามาจะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงลง ฉาบแล้วโอเคถอยกลับคืนมา ถอยกลับคืนมาอ๋อผมลืมบอกห้องนี้ก็เป็นสี่คูณสี่นะครับตัวนี้สาม คูณสี่ เข้ามา ห้องครัวโอเค ห้องครัวก็จะมีห้องน้ำร่วมครับผมห้องน้ำร่วมตัวนี้ก็จะหน่อยกว่าตัวนั้นนิดนึง ทำอะไรครับ กำลังทำการก่อโอเคที่ผมจะมาแนะนำก็คือตรงนี้ออกมาข้างนอกนะครับผมเป็นระเบียง อ่าตัวนี้จะเป็นฉาบปูนเปื่อย นะครับเป็นฉาบขัดมัน นะนี่ จังสีเลย ด้านนอกจะเป็นฉาบปูนเปื่อยหรือฉาบขัดมันนะครับแต่ว่าข้างในนี่จะเป็นฉาบทาสี เนาะเรามาเบิ่งวิธีการผสมปูนเลย ตัวนี้จะเป็นอิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบาโอเคตัวนี้ก็จะเป็นปูนฉาบอิฐมวลเบานะครับเป็นปูนฉาบ อ่า ปูนฉาบอิฐมวลเบาโดยเฉพาะนะครับตัวนี้เขาเอาตัวนี้ไปขึ้นนาก่อน ขึ้นนาแล้วแล้วตัวนี้เป็นปูน เป็นปูนเสีย เสียพัดเนาะ เสียพัดแล้วก็ โอ้ให้ทรงแขนแท้ แล้วก็ตัวนี้เขาจะไปโปกหนา โปหนาแล้วแล้วแล้วก็เขาก็ทำการขัดมันเดี๋ยวผมจะมีคลิปแยกในแคปกัน ขัดมัน อยู่นะครับผม โอเคย่างเมืองรอบัต อ่าเมืองอันนี้เป็นระเบียงนะครับย่างเมืองรอบัต เดี๋ยววิธีการเอ่อ ขัดมัน คลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการขัดมันว่าเข้าขัดจังใดยังไงสบายลื่นสวยแบบจังสันเลย นะครับผม เย้ เดินรอบบ้านสักหนึ่งรอบพอนะครับ เพราะว่ายังไม่ขึ้นเฮือนใหม่ บ่ต้องหาสามรอบนะโอเค มาเบิ่งขัดมันแบบ งามๆสวยๆเลยดำปึ๊ดนะครับผมแบบเรียบ นะครับผม ขัดเสร็จปุ๊บเราก็ทำการ ทาสีเอลอยใส่เข้าไปนะครับผมเป็นไง อ่า ขอบวงกบ ลูบอย่างดีทำความสะอาดอย่างดีนะครับผมอย่าปล่อยให้มีขี้ตมโอบเอ้ย มีปูนโอบนะครับถ้ากระสันมันจะทำความสะอาดยากเวลาเราทำแล้วปุ๊บ ชักร่อง ชักร่องเสร็จเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมงานเฮาก็จะงามจะเนียนแบบตัวอย่าง อ่ะเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคไม่ได้คลิปนี้แล้วยังมานี่อีกก่อน นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะไปหาแบบนะครับที่ผม เจ้าของบ้านนะเขาทายมาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาแบบที่ผมเขียนไม่ผมเขียนแต่ผมเขียนนั่นแหละแต่ผมอ่านได้วาดดินสอวาดเอานะครับ บ่ได้ใส่ คอมใส่หยังเฮ็ดที่เขาหรอกเพราะว่าบ่เป็นงานนะครับแต่ว่าจะให้แกะแบบหรือว่าเขียนออกมาคำนวณของคำนวณความสูงคำนวณหยังใดเบิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาแบบมาให้เบิ่งท้ายคลิปถ้าผมหาเห็นนะครับถ้าบ่เห็นแล้วก็ แล้วโอเคคลิปนี้ก็ ถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจทำคลิปเอ้ยเป็นกำลังใจ ในการ ทำคลิปนะครับผมนะครับ กดให้แน่ ติดตามนะ เพราะมีคนเบิ่งน่ะหลายอยู่ครับแต่ว่าคนกดซับนี่น้อยเกินนะครับผมซอยกดตรงนี้ให้นำแน่โอเคคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ